สนับสนุนรายการโดยมิสทีน
ขอพระราชทานกราบทูลทราบฝ่าพระบาท ข้าพระพุทธเจ้านายวราวุธโพยิ้ม
ข้าพระพุทธเจ้าเด็กชายริชาร์ดเกียร์นี่
ขอพระราชทานพระอนุญาตนำเรื่องราวของสมาชิกโครงการ To Be Number One เข้าร่วมพูดคุยในรายการ To Be Number One Variety เพื่อขอคำแนะนำจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี และขอพระราชทานพระอนุญาตใช้คำสามัญในการดำเนินรายการ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็น้องๆชาว To Be Number One ที่กำลังดูรายการของเราอยู่ตอนนี้ ตอนนี้ถ้าใครมีปัญหาเยอะแยะแล้วก็เมื่อมีปัญหาเราก็จะเครียดใช่ไหมเราปวดหัว
ครับ
ตัวร้อนเป็นไข้อะไรเงี้ย
ครับ
เราก็อย่าปล่อยปัญหาให้ผ่านไปเขียนจดหมายมาหรือเขียนอีเมลมา
ครับ ครับ
ปรึกษาเราได้เพราะว่าเราชอบตอบจดหมายเหล่านี้
ครับผม
แล้วก็ชอบแก้ปัญหาให้ใครๆก็เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วรายการของเราอยู่ตรงนี้มาตั้งนานตั้งแต่ริชาร์ดยังเล็ก
ครับ ครับ
ใช่ครับ
ๆจนจนตัวนี้โตเป็นหนุ่มแล้วก็ก็นานมากเพราะฉะนั้นก็เราก็จะสามารถแก้ปัญหาให้น้องๆได้
ครับผม ครับ
วันนี้ก็คงมีปัญหาเยอะแยะเลยใช่ไหม
ปัญหาแรกนี่ต้องบอกเลยว่าต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยครับคุณกระหม่อม
เพียบ อืม
ทำไมครับ
เป็นปัญหาจากเด็กชายชาญชนลิปูหนองอายุ สิบสาม ปีจากโรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์จังหวัดนครพนมครับ ถามเข้ามาว่า ผมมีปัญหาเกี่ยวกับการ ผมมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถวิ่งเร็วในชุมชนของผม ผมได้คิดหลายอย่างแล้วที่จะแก้ปัญหานี้ ไม่ว่าจะเป็นการทำป้ายติดว่าเขตชุมชนอย่าขับเร็ว แต่ก็ไม่มีใครฟัง บางครั้งรถวิ่งเร็วมาชนสุนัขหรือสัตว์เลี้ยงของคนในชุมชน หรือบางคันก็เฉี่ยวชนเด็กจนได้รับบาดเจ็บ
อืม
อืม
รถบางคันก็เสียงดังจนชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอน ผมควรทำอย่างไรดีครับคุณกระหม่อม เพื่อให้ปัญหานี้หมดไปครับ
อันที่จริงน้องชาญชนเขามีความคิดที่ดีมากนะเขาอายุแค่สิบสามปี
อืม
ครับ
ใช่ครับ
แต่มีความคิดที่จะพัฒนาชุมชนขึ้นมา เพราะว่าอันที่จริง ในต่างประเทศเขา เขาก็จะมี ระดับความเร็วของรถเนี่ยเราเขาเรียกว่า speed limit ใช่ไหมสำหรับรถไม่ว่าจะไปตรงไหนถ้าสมมติไปในชุมชนเขาก็จะต้องขับรถ ช้าไปหน่อยแล้วก็จะบีบแตรไม่ได้เมื่อผ่านโรงพยาบาลอะไรเป็นต้น ทางบ้านเราคงจะยังไม่มีกฎหมายนี้เพราะว่าถ้าสมมติผ่านชุมชนเขาจะต้องขับ
อืม
ค่อนข้างช้านะเพราะว่า
ครับ
ไม่งั้นก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างที่น้องเล่ามาคือชนสัตว์เลี้ยงตายบ้างชนเด็กบาดเจ็บบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็รบกวน การหลับนอนของของผู้คนชาวบ้านใช่ไหม ดังนั้น เรื่องนี้ ถ้าหนูจะเป็นผู้เริ่มเป็นเป็นแกนนำเป็นหัวหอกที่จะเริ่มทำให้มีกฎหมายฉบับนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่เกินไปสำหรับหนู
ครับ
ใช่ไหมแต่แต่ความจริงหนูน้องก็ควรจะไปปรึกษาผู้ใหญ่ที่น้องค่อนข้างสนิทเช่นเช่นผอ.โรงเรียนหนูครูที่ปรึกษาหรือหรือตำรวจที่น้องรู้จัก ปรึกษาผู้ใหญ่ว่ามันเกิดมันปัญหาเนี่ยเขาเขาก็คงรู้สึกเหมือนกันแต่ ในต่างประเทศเนี่ยเขาเขามี speed limit เขาเรียกว่า
ฮะ
speed limit คือการความเร็วของ เขาเขาควบคุมความความเร็วของ
ครับ
ของรถที่เวลาจะขับผ่านไปในชุมชนในในที่ต่างๆในชุมชนถ้าในทางด่วนก็วิ่งได้เร็วใช่ไหมหรือในถนนใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่แต่ถ้าสมมติวิ่งผ่านชุมชนวิ่งผ่านเมืองเนี่ยเราก็ไม่ควรจะขับเร็วขนาดนั้น
ครับ
มันก็เป็นอันตรายแล้วก็รบกวนคนอื่น ยังยังไงก็ตามน้องก็สามารถที่จะเขียนจดหมายไปถึงองค์กรต่างๆเช่นเช่นเขียนจดหมายไปถึงตำรวจถึงโรงพักถึงองค์
ครับ กำนันอบต
องค์กรใช่กำนันองค์กรบริหารส่วนตำบล
ครับผม
ครับ
ที่ว่าการอำเภออะไรเป็นต้น
ครับ
หน่วยงานใหญ่ๆก็จะได้รับรู้ ว่าควรจะทำยังไงกับปัญหานี้
ครับ
ครับผม
ซึ่งซึ่งความจริงมันจะต้องมีกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
ที่ว่าจะว่าจะว่าตรงไหนตรงนั้นตรงนี้ขับรถได้เร็วแค่ไหน
ครับ
ฮะ
แต่ไม่ใช่ว่าที่เมืองไทยนี้มีมีกฎหมายอะไรบ้างใช่ไหมถ้าผ่านชุมชนถ้าเขาวิ่งเร็วขนาดนั้นก็อาจจะไม่มีกฎหมาย
ครับ
ฮะ
ยังไงก็ตาม ถ้าถ้าน้องไม่สะดวกที่จะไปพูดหรือหรือไปปรึกษาหรือไป เขียนจดหมายไปอะไรเงี้ยก็ก็ใน Facebook ของขององค์กรต่างๆเหล่านี้ก็เขาก็มี
ครับ
Facebook ใช่ไหมเราก็สามารถที่ที่จะเขียนเขียนไปในกระทู้อะไรอย่างงี้
ครับ
ครับ
ก็ได้
ลงกระทู้ไป
ผม
อ่าเป็น ไปไปแนะนำว่าว่า ว่าเราจาก รายการ To Be Number One Variety เราเราแนะนำให้ให้ให้สร้างกฎขึ้นมาว่าว่าผ่านชุมชนเนี่ยจะต้องลด
ครับ
speed ลดลดความเร็วของรถ
ครับ ครับผม
ไป
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ลดเนี่ยก็จะมีมาตรการเข้มงวดอย่างถ้าเป็นแถวบ้านเราจะมีอันนี้ครับทุกกระหม่อมเขาเรียกว่าลูกระนาดนะครับ
ใช่ไหม อ๋อใช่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 
เป็นเป็นเนินๆขึ้นมาเพื่อไม่ให้รถวิ่งเร็ว
เนื้อเนื้อเรือใบ
ครับ <laughs> นั่นแหละนั่นแหละก็จะมีเนินอย่างนั้นขึ้นมา
ครับผม
ครับ
เราไปต่อกันที่คำถามที่สองเลยดีกว่านะครับ เป็นคำถามของนางสาวพิทยามนบุญมาอายุสิบหกปีจากโรงเรียนเถินวิทยาจังหวัดลำปางถามเขามาว่า <coughs> หนูเป็นคนชื่นชอบศิลปินมากค่ะ แต่ชอบในทางที่ดีไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
ตั้มเดอะสตาร์หรือเปล่าที่เขาชอบ
นะ
นี่
เขา
อืม
เป็นดาราเกาหลีครับศิลปินเกาหลีครับ
เอาเป็นดาราเกาหลีโถเอ้ย
อืม
หนูนำพวกเขาเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจและกำลังใจตั้งแต่หนูชอบพวกเขามาชีวิตหนูเนี่ยก็เปลี่ยนไปมากๆเช่นเรื่องการเก็บเงินหนูเก็บค่าเงินอ่ามากขึ้นจากค่าขนมเหมือนเก็บออมอะครับเก็บออมได้เยอะ
ออม ครับ
เพราะมีพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจ
ฮะ
แต่มีคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าหนูเนี่ยเป็นพวกไร้สาระปัญญาอ่อนทำลายชาติ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
เป็นผมผมก็งงครับน้องก็งงครับว่า
เยอะนะ
น้องก็งงๆ
หนูทำอะไรผิดเพราะหนูเนี่ยไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนการเรียนของหนูก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาตลอดไม่เคยต่ำกว่า
ครับ
สามจุดห้า
ว้าว
หนูเนี่ยอยากจึงอ่าหนูจึงอยากถามทูลกระหม่อมว่าการที่ชอบศิลปินดาราเกาหลีเนี่ยมันดูไร้สาระในสายตาคนอื่นมากๆเลยเหรอคะถึงขนาดต้องตีความว่าหนูเนี่ยเป็นคนขายชาติค่ะ
มันแรงมากเลยนะ
แรงครับสำหรับคำนี้
โอ้โห
แรงมากสำหรับถ้าสมมติคนคนที่จะว่าเนี่ยก็คงมีคนกลุ่มเป็นกลุ่มคนกลุ่มน้อยหวังว่านะมีไม่ไม่กี่คนหรือหรือเป็นความเห็นของของผู้ใหญ่ที่ไม่หรือใครที่ไม่ชอบดาราเกาหลี
โอ้โห ครับ
แล้วก็คือคือ คำว่าขายชาตินี่ก็เคยได้ยินนะว่าว่าเขาเขาว่ากันว่าว่าใครที่ชอบดาราเกาหลีอะไรเงี้ย ถ้าสมมติแล้วก็ แต่มันว่าแรงเกินไปไม่ว่าเราจะกรี๊ดขนาดไหนกรี๊ดดังขนาดไหนก็มันก็แรงเกินไป
ครับ มันไม่ควรว่าแบบนี้
ว่าว่าว่าวันเดียวอ่อนทำลายชาติขายชาติเนี่ยมันมันแรงเกินไปแต่ยังไงก็ตาม
ครับ
ในการที่เราจะชอบ ศิลปินดาราคนไหนก็ตามหรือไม่ว่าจะเป็นชาติไหนจะเป็นเกาหลีจะเป็นไทยจะเป็นอะไรนี่มันก็ไม่ใช่ผิดใช่ไหมถ้าเราเราถ้าถ้าเราชอบในอยู่ในขอบเขตที่เราไม่ได้เสียการเรียนแล้วเราเราก็ไม่ได้ เหมือนหนูบอกว่าหนู สามารถเก็บเงินได้มากขึ้นเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้หนูเก็บเงินแต่ไม่ทราบว่าหนูเก็บเงินนี้ไปเพื่อใช้ในอนาคตหรือหรือ ช่วยในการค่าใช้จ่ายอะไรของหนูหรือหรือหนูจะเก็บเงินไปซื้อของขวัญมาให้ดาราเกาหลี
ให้ศิลปิน
อื
ให้ศิลปินถ้า
ฮะ
ม
ครับ
สมมติหนู เพื่อเก็บเงินเพื่อซื้อของแพงๆไปให้ศิลปินมันก็เป็นสิ่งที่ที่ไม่สมควรทำเพราะว่ามันมันเยอะเกินไปใช่ไหมมันหมายความถึงถ้านิดๆหน่อยๆก็คงไม่เป็นไรแต่แต่หมายความถึงแต่ถ้าสมมติเอาซื้อจากของแพงจนเงินหมดเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเยอะเกินไปหนูก็คงมีวิจารณญาณใช่ไหมเพราะว่าหนูก็บอกว่าการเรียนของหนูก็ไม่ได้เสียได้
ครับ ครับ ครับ
สามจุดห้า ก็นะว่าเป็นคนที่เรียนดี
ครับ
ครับ
ก็ไม่ได้เสียอะไรเพราะฉะนั้นหนูก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ใครจะว่าอะไรก็อย่าได้แคร์
ครับ
ไม่เห็นจะต้องแคร์เขาคนอื่นหมายความว่ามันก็ไม่ผิดเราก็มีสิทธิ์ที่จะชอบใครก็ได้
ครับ ครับผมว่าในมุมมองศิลปินจริงๆแล้วเนี่ยการที่น้องมามารักแล้วแบบว่าเอ่อซื้อซื้อของแพงๆมาให้จนเกินกำลังน้องเนี่ยจริงๆแล้วผมว่าศิลปินไม่สบายใจหรอกแค่น้องรักแล้วก็ให้กำลังใจเขานะครับผมแค่ส่งเสียงกรี๊ดให้เขามาเชียร์เขาแค่นี้ผมรู้สึกว่าเอ่อศิลปินก็มีกำลังใจที่จะทำงานต่อไปแล้ว
อืม
โอ้โห
ในมุมศิลปินไง
อืม
ครับผม
อยากจะถ่ายทอดบอกน้องเขาไป
ครับ
ครับตรงนี้อ่ะมาเข้าคำถามต่อไปกันดีกว่าครับริชาร์ด
ครับผม
เป็นคำถามของนายอภินันท์มาศบรรจงอายุ ยี่สิบหก ปีจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ถามเข้ามาว่า ผมมีแฟนคนหนึ่ง เธออายุน้อยกว่าผมสี่ปี ผมรักเธอมาก
อืม
เราคบกันมาสี่ปีกว่าๆ เธอเป็นผู้หญิงที่นิสัยดี เวลาผมอยู่กับเธอ ผมมีความสุขมากๆ แต่ผมไม่เคยพาเธอไปเจอพ่อกับแม่ของผมเลย ไม่ใช่ผมไม่อยากพาไปนะครับ แต่เป็นเพราะว่า พ่อแม่ของผม ได้ไม่ใช่พ่อแม่ครับ แม่ของผมเนี่ยได้หาผู้หญิงที่แม่ต้องการจะให้ผมแต่งงานไว้แล้ว
อื
อืม
ม
ผมรู้สึกอึดอัดมากที่ต้องทำตามแม่ทุกอย่าง ผมไม่กล้าบอกแม่แม่ ผมไม่กล้าบอกแฟนผม เพราะผมรักเธอมาก ผมไม่อยากเสียเธอไป จนวันหนึ่ง มีคนไปบอกทางครอบครัวผมว่า ผมมีแฟนอีกคนที่ไม่ใช่คนที่แม่เลือกไว้ให้ แม่ถึงขั้นให้ผู้หญิงที่แม่เลือกไว้ ให้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านกับ
อืม โอ้
โอ้โห
ผม ผมทำอะไรไม่ได้เลย ผมทนอยู่แบบอึดอัดมาตลอด ต่อมาแฟนผมรู้เรื่องราวทั้งหมดทุกอย่าง เธอร้องไห้และพูดกับผมว่าไม่เป็นไร ขอแค่ผมอย่าทิ้งเธอไปไหนก็พอ
อืม
ผมรู้สึกผิดกับเธอมาก จึงได้แต่พูดคำว่าขอโทษ ผมควรทำอย่างไรดีครับทูลกระหม่อม ผมไม่อยากแต่งงานกับคนที่ผมไม่ได้รัก และผมก็อยาก และผมก็ไม่อยากเสียคนที่ผมรัก และรักผมไปครับ
อืม ก็สมัยนี้ก็ไม่น่าจะมีการ คลุมถุงชนแล้ว
คุมถุงชน
ครับผม
นะเพราะว่า เหมือนแม่แม่ของน้องก็ค่อนข้างโบราณใช่ไหม หรือหรืออาจจะรู้จักแฟนของน้องแล้วไม่ชอบหรือไงแต่ก็ก็เป็นคน สมัยนี้มันไม่ควรจะมีเรื่องแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติน้องรักแฟนมากมากแล้วก็มันก็ไม่ไม่แฟร์สำหรับน้องที่ที่แม่ให้ให้ผู้หญิงคนนี้ย้ายเข้ามาเหมือนกับเป็นการมัดมือชก
ครับ
ย้ายเข้ามาอยู่กับกับน้องเลย แต่ยังไงก็ตาม ไม่ทราบว่าตอนนี้มีความสัมพันธ์กันยังไงแต่งงานกันหรือยังหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่แต่ถ้าสมมติน้องรักแฟนของน้องน้องก็ต้อง พยายามนำเข้ามา แนะนำให้แม่รู้จักบ้างค่อยๆเป็นค่อยๆไปถ้าสมมติเขาเป็นคนดีเป็นคนน่ารักจริงๆแม่ก็คงจะเห็นใช่ไหม
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่คนแบบโอ้ร้ายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับผม
แม่ก็คงจะเห็นว่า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 แฟนของน้องคนนี้เป็นคนดีเป็นคนน่ารักแล้วก็ ทำให้น้องมีความสุขแล้วก็ แม่แม่ก็อาจจะพิจารณาให้เป็นลูกสะใภ้ได้
ครับ
ครับ
อะไรอย่างนี้แต่ก็ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ใช่ ต้องให้แม่รู้พูดกันตรงๆว่าว่าน้อง มันมันจะฝืนใจมากเกินไปในการที่จะบังคับให้
ครับ
ให้ให้แต่งงานกับผู้หญิงอีกคนในขณะที่เราก็ไม่ได้ชอบเขา
ครับ
เราเราก็ ชอบคนนี้อีกคนหนึ่งอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นแม่คงต้องค่อยๆเรียนรู้ในเรื่องนี้ถ้าสมมติน้องไม่พูดไม่พูดเลยไม่ไม่ให้โอกาสแม่ได้
ครับ
รู้รู้จักกับแฟนของน้องก็
ใช่
ครับ
ก็มันมันก็มันก็จะอาจจะช้าเกินไปนะ
ครับผม
ครับผม
ผมว่าแม่น่าจะเข้าใจแหละถ้าอะไรที่ลูกมีความทำแล้วมีความสุขอะเนาะ
อืม
ครับ
น่าแม่น่าจะเข้าใจครับ
ครับผมมาต่อที่คำถามเกี่ยวกับคลั่งไคล้อีกแล้วแต่ไม่ใช่ศิลปินไม่ใช่ดารา
อืม
อ่าไม่ใช่ตั้มเดอะสตาร์ด้วย
ไม่ใช่ครับผม
ครับผม
ไม่ใช่ด้วยเออ
ไม่ใช่ตั้มเดอะสตาร์ด้วย
เป็นนางสาวอ่าเป็นคำถามของนางสาวอาภาพรจิตสันติอายุ ยี่สิบสาม ปีจากกรุงเทพมหานครถามผมว่าทูลกระหม่อมรู้จักนักฟุตบอลไทยที่ชื่อชาริลชาปุยไหมครับ
<laughs>
หนูรู้สึกคลั่งไคล้ชาปุยมากเรียกได้เลยว่าเป็นติงของชาปุยก็ได้เลยค่ะหนูเนี่ยจำได้ทุกอย่างเกี่ยวกับประวัติของชาปุยไม่ว่าจะนั่งจะลุกจะนอนจะเดินแม้ทั้งเข้าห้องน้ำหนูก็ยังคิดถึงชาปุย หนูลงทุนนะฮะสั่งทำป้ายไวนิลรูปชาปุยมาติดทั่วห้องเลยไม่ว่า
<laughs>
อืม
จะหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังก็เห็นแต่รูปชาปุยครับผม
อืม
เรื่องนี้นะครับหนูหนูโดนแม่ด่ามาหลายครั้งแล้ว
อืม
แม่และเพื่อนบอกว่าหนูบ้าหรือเปล่าหนูก็ถามตัวเองว่าหนูบ้าหรือเปล่าคะแต่หนูว่าหนูไม่ได้บ้านะคะ ทูลกระหม่อมชอบชับปุยไหมคะแล้วคิดว่าหนูเนี่ยทำอย่างนี้มันบ้าเกินไปหรือเปล่าหนูควรที่ทำให้คนอื่นเนี่ยไม่หาว่าหนูบ้ายังไง
อืม
ทูลกระหม่อมมีวิธีช่วยลดอาการคลั่งชะปุยไหมคะ
อืม
ลำบากแล้ว
ก็ไม่เชิงบ้านะ
นะ
เออไม่เชิงบ้าไม่เชิงบ้าก็ไม่ถึงกับบ้าแต่เพราะว่าก็มีผู้หญิงอีกสาวๆอีกเยอะแยะที่ชอบชะปุย
เยอะแยะครับ
ใช่ครับ
อาจจะไม่คิดถึงตลอดเวลาจนกระทั่งจะนั่งจะเดินจะนอนจะยืนจะเข้าห้องน้ำก็ก็นึกถึงแต่ชะปุยก็ ก็คงต้องมีช่องว่าง นิดนึงที่ไม่ได้คิดถึงชะปุย
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
แต่แต่แต่นี่เยอะมากแล้วก็ทุกคงต้องคิดถึงมากเกินไปเพราะว่าพอน้องทำป้ายไว้ติดติดไว้ทั่วห้อง
ทั่วห้องเลยครับ
ถ้าสมมติหันไปไหนก็หันไปทางนี้ก็ชะปุยหันไปทางนี้ก็ชะปุยทุกทิศทุกทาง รอบตัวสามร้อยหกสิบองศาก็เป็นชะปุยหมดเลย ก็ไม่มีเวลาที่คิดถึงคนอื่นเพราะมันชะปุยแบบ อะไรที่มันแย่เกินไปนี่มันโอ้โห
ครับ
ผมว่าพี่เขาต้องเอาหมอนกอดแล้วแบบแปะรูปหน้าชะปุยตรงตรงหัวแน่ๆเลยแล้วก็กอดทุกวัน
ตรงหมอนตรงหมอน
ใช่
ฮะ
ก็คงต้องมีชะปุยอยู่อย่างนั้น
ครับ
ครับผม
แต่ยังไงก็ตาม หนูหนูก็ไม่ถึงกับบ้าแต่แต่เพราะเพราะก็มีหลายคนที่ที่ที่เป็นอย่างนี้แต่แต่เวลาผ่านไปเขาก็คงจะเบื่อชะปุยนะ
ครับ
ครับ
ถ้ามันเยอะเยอะเยอะเกินไปมันก็คงเบื่อไปเองไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องทำอะไรมากมาย
ครับ ฮะ
มันก็คงมีการ มันไม่ผิดแล้วก็ไม่บ้าด้วย
ฮะ
ถ้า ความชื่นชมก็ก็ลดระดับมานิดนึงให้เป็นพอดีพอดีถ้าเราชอบก็ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหม
ครับผม
แต่แต่มันเหมือนเหมือนถ้าต่อไปก็อาจจะ กระแสชะปุยก็อาจจะลดลงเมื่อชะปุยแต่งงานเพราะได้ข่าวว่าชะ
อืม
ชับปุยก็
ปุยเขามีแฟนเป็นฝรั่ง
มีแฟนแล้วครับผม
ใช่ใช่หลายคนอกหักไปแล้วครับ
ใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้
แต่แต่แล้วเขากำลังจะมาอยู่กับชะปุยที่เมืองไทย
ใช่ครับ
อือหือ
หรือมาแล้วก็ไม่รู้แต่แต่ยังไงก็ตามก็ก็ ต่อไปกระแสชะปุยก็จะจะจะค่อยๆลดลง เมื่อเขาแต่งงานหรือแล้วเขาเขาก็อาจจะแก่ลงอะไรอย่างนี้แต่คงอีกนานกว่าจะแก่แต่แต่อย่างไรก็ตาม
ครับ
น้องก็หาอะไรอย่างอื่นทำบ้าง ไม่ความถึงไม่ความถึงเอารูปชะปุยลงบ้างให้มีช่องว่างที่ไม่ใช่ชะปุยบ้างเอาคนอื่นมาติดใช่ไหมณเดชน์หรืออะไรก็ตาม
ฮะ ตั้มเดอะสตาร์ก็ได้ครับตั้มเดอะสตาร์ไปติดก็ได้ครับแทนชับปุยพอ
เอาตั้มเดอะสตาร์ก็ได้อ่ะ เอามาติดก็ได้เอา
<laughs>
ได้อยู่
นิชาก็ได้ตรง
นี่ช้าก็ได้ครับ
ใช
ตรงนั้นตรง่นี้นิดนึง
ครับ
อ่าจะได้คิดถึงคนอื่นบ้างแล้วแล้วหนูก็ออกไปเล่นกีฬาบ้างทำกิจกรรมอย่างอื่นๆบ้าง
ครับ
ก็ไม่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 สายเกินไปที่จะ ไม่ต้องสายหรอกเพราะว่ายังไงไงอ่า พอเวลาผ่านไปหนูก็จะลืมชะปุยไปเอง
ครับผม
ครับผมแหมเรียกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเลยที่ทำให้ผู้หญิงไทยหลายๆคนชอบคลั่งชับปุยมากๆและผู้ชายล่ะครับผมอิจฉาสิครับ
ใช่ ไอชาครับ
อืม
อิจฉาครับชับปุยล้อหล่อครับผม
โอ้
ดีจังเลยครับผมจบจากการคลั่งชับปุยกันไปแล้ว
ครับ
มาต่อกันที่เรื่องราวที่ค่อนข้างจะซีเรียสกันบ้าง
โอ้โห
เป็นเรื่องราวสุดท้ายแต่ว่าซีเรียส
อืม
ครับผม
ครับผมเป็นของนางสาวอมิตาอินนันใจอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากมหาวิทยาจากมหาวิทยาลัยนเรศวรจังหวัดพิษณุโลก เขียนเข้ามาถามว่า หนูมีเพื่อนผู้หญิงที่สนิทมากอยู่คนหนึ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่ากัน อาศัยอยู่หอพักเดียวกันเราเรียนคณะเดียวกันอยู่ห้องเดียวกันไปไหนมาไหนด้วยกัน กินด้วยกันจนทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปจากเพื่อนกลายเป็นแฟนกันเราคอย take care ดูแลเอาใจใส่กันมาโดยตลอด จนถึงช่วงฝึกงานเราต้องแยกกันเพราะถูกจับย้ายไปคนละจังหวัด ในช่วงระยะเวลาฝึกงานสามเดือนเราไม่ค่อยได้คุยกันเพราะงานยุ่งมากๆส่วนตัวหนูเองก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆพี่ๆที่ฝึกงานใหม่และมีรุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาจีบหนู ทีแรกหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าพี่เขาแซวหนูเล่นๆพอนานเข้าพี่เขาเริ่มจะจริงจัง
อืม
คอยไปรับคอยไปส่งและใช้เวลาอยู่กับหนูมากขึ้น จนหนูใจอ่อนตกลงคบกับพี่เขา
เอ้า
หลังจากนั้นหนูก็บอกเลิกแฟนคนที่เป็นผู้หญิง เขาก็ไม่ยอมเลิกกับหนูและขู่ว่าถ้าเลิกกับเขาเขาจะฆ่าตัวตาย หนูควรทำยังไงดีคะทูลกระหม่อมหนูไม่อยากทำให้เรื่องมันเลวร้ายไปกว่านี้ค่ะ
โอ้โห
อืม
อืม
แต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นเพียงขู่หนูนั่นเองเขาเขาขู่เพราะว่าเขาก็อยากให้
ใช่ครับ
หนูกลัวว่าเขาจะฆ่าตัวตายใช่ไหมเพราะหนูก็คงยังแคร์เขาอยู่บ้างนิดหน่อยหนึ่งแล้วถ้าสมมุติเราเขาฆ่าตัวตายเพราะเรามันก็เป็นเรื่องใหญ่มากเป็นเรื่องที่ทำให้ทำให้เรารู้สึกผิดไปไปนานใช่ไหม
ครับเรื่องใหญ่มาก
หรืออาจจะตลอดชีวิตแต่ไงก็ตามคิดว่าเขาไม่น่าจะทำจริงเพราะว่าเขาเขาเพียงแต่ขู่
ครับ
ขู่ว่าจะฆ่าตัวตายก็ทำเป็นสิ่งที่รุนแรงเพราะฉะนั้นเขาเขาไม่ฆ่าหรอกคนเราก็ต้องมีความรักตัวเอง เป็น มีความรักตัวเองมีความรู้สึกที่จะต้องปกป้องตัวเองเรื่องอะไรที่เขาจะฆ่าตัวตายถ้าถ้าคืออาจจะแกล้งฆ่าตัวตายหรืออะไรเนี่ยมันก็คงไม่ตายหรอกไงๆก็คงไม่ตาย
ครับ ฮะ
เขาต้องการให้หนูรู้สึกไม่แย่ใช่ไหมที่หนูไปทิ้งเขาแล้วไปมีแฟนเป็นผู้ชาย แต่ยังไงก็ตาม ก็หนูหนูเปลี่ยนไปแล้วหนูก็ต้องอธิบายให้เขาฟังว่าว่าหนูเปลี่ยนไปแล้วว่าหนูหนูก็ไปเจอคนใหม่เป็น ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ไม่ได้สำคัญแต่แต่มีแฟนเป็นผู้ชายแล้ว เพราะฉะนั้นเขากับหนูก็อันที่จริงก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ได้ไม่ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ครับ
ก็เป็นเพื่อนสนิทกันสิไม่ไม่ได้เป็นสิ่งที่อะไรร้ายแต่ต้องพูดตรงๆโดยไม่ใช่อารมณ์พูดพูดแบบดีๆกับเขาให้เขาเข้าใจ แต่เขาถ้าสมมติเขายืนยันจะฆ่าตัวตายก็เชิญอยากฆ่าตัวตายก็ฆ่าตัวตายใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพราะเพราะมันเป็นเรื่องของเขาถ้าเขาไม่รักตัวเองแล้วใครจะรักเขาจริงไหม
ครับ จริงครับผมนี่ก็เป็นข้อคิดที่ดีนะครับผมที่องค์ประธานของเราได้แนะนำซึ่งผมต้องบอกเลยว่าการที่คิดจะฆ่าตัวตายเนี่ยเราต้องนึกถึงคนที่รักเรามากที่สุด
ครับผม
อืม
ใช่
นั่นคือ
ใช่
พ่อแม่
พ่อกับแม่เราเขาอุตส่าห์สร้างเรามาเลี้ยงเราจนโตแล้วเราจะมาฆ่าตัวตายกับคนที่เขาไม่รักเราอย่างนี้มันมันมันไม่มันไม่ดีอะเนาะ
อืม
ครับผม
ครับผมก็วันนี้ได้ข้อคิดดีๆกันไปมากมายครับผมอย่าคิดสั้นกันนะจ๊ะวันนี้ หมดเวลาอีกแล้วริชาร์ดช่วง Talk to the Princess ของเราเร็วไหมฮะ
อืม
เร็วครับ
ริชาร์ดมีอะไรจะฝากแฟนๆไหมครับผม
ก็อยากจะฝากแฟนๆนะครับที่กำลังดูอยู่ทางบ้านนะครับที่กำลังคลั่งไคล้ริชาร์ดเกียร์นี่นะครับผมและตั้มเดอะสตาร์นะครับ
อืม
ถูกต้องริชาร์ดพูดดีครับ ฮะ
แน่นอนอยู่แล้วครับผมพูดประจำทุกสัปดาห์ครับว่า
ครับ
ใครที่มีคำถามหรือว่าต้องการที่จะรับคำตอบคำถามจากองค์ประธานของเราส่งคำถาม ทางอีเมลและจดหมายที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ
ครับ
รับรองไม่เสียเปล่าแน่นอนพี่ตั้ม
เพราะอะไรครับริชาร์ด
เพราะเรามีอะไรเพราะเรามีเสื้อยืดเท่ๆจากทางรายการครับผม
เรามี ดีงามครับผมถ้าปัญหาของใครยังไม่ได้รับคำตอบต้องรอติดตามสัปดาห์ต่อๆไปคุณอาจจะได้รับคำตอบนั้นจากองค์ประธานของเราก็ได้
ครับผม
วันนี้ครับช่วง Talk to the Princess หมดเวลาลงอีกแล้วครับผมผมต้องขอเป็นตัวแทนกล่าวคำว่าสวัสดีครับ